ขอเชิญเรนนี่ขึ้นมาบนเวทีค่ะ หลายคนเนี่ยคงจะพอรู้จักเรนนี่กันบ้างแล้วใช่ไหมคะ ตอนนั้นที่เรามีปัญหาเข้าใจผิดกันค่ะ
ขอถามนิดนึงครับ
เชิญค่ะ
และตอนนี้ดีกันแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ เมว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่คนเราควรมีต่อกันค่ะ แล้วเรนนี่เนี่ยก็นิสัยดี น่ารัก มีศีลห้า แล้วยังมากความสามารถอีกด้วยนะคะ
ขอถามอีกครั้งครับ
เชิญค่ะ
และมีความสามารถด้านไหนครับ
อุ๊ย นี่ทุกคนคงยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ว่าเรนนี่เนี่ยเขาเป็นนักร้องค่ะ
ตายจริงเพิ่งรู้นะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เรนนี่เขาเป็นนักร้อง แต่ไม่ใช่นักร้องธรรมดาหรอกนะคะ เรนนี่เนี่ยเป็นนักร้องคาเฟ่ค่ะ
โอ้ยตลกคาเฟ่ ตีมือ โอ้ยเป็นนักร้องคาเฟ่เลยอ่ะตายแล้ว แหม สุดฤทธิ์จริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ เป็นนักร้องเบอร์หนึ่งด้วยนะคะ แถมได้ทิปจากพวกฝรั่งแล้วก็เสียเสียเนี่ย ทีละเป็นพันเลยล่ะค่ะ ใช่
อุ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว นี่ เธอใส่ชุดอะไรมาเนี่ย ไม่ได้อ่านในการ์ดเหรอจ๊ะ เขาบอกว่าปาร์ตี้ธีมแดง แล้วเนี่ยชุดคลุมอะไรอ่ะ หรือว่าเอาถุงขยะมาทำเนี่ย ตายละ
ว่าแต่
โอ้ย
ขยะเหรอ
เขาก็มีแดงอยู่นะ
ไหนจ๊ะ
นี่ไงดอกสีแดงปราบปราย
โอ้ย
ดอกแดงประปา
ตาย
นิดนึ
ตีนแดงใส่ดำมาว่ะ
ง อ่านภาษาไทยไม่ออกนี่ก็มี
เหรอจ๊ะ
โอ้ยตีนแดงมาใส่ดำ โอ้ยตาย ตีนแดงใส่
แดงพอหรือยังคะ?